ตอนนี้ก็สุกใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็พามาดูนะครับ การเข้าเม็ดของ ข้าวนะครับ ก็ เนี่ยดูรวงได้เลยนะครับรวงใสมากเลยเนี่ย
เมล็ดใสนะลุง
เมล็ดใสเลยครับ ไม่มีเป็นเชื้อราเลยนะครับ
รวงย้อยๆเลยทุกคน
เนี่ย รวง สวัสดีครับ วันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่บ้านวังเจ้านะครับอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ พามาชมพันธุ์ข้าว JB ตอง8นะครับแปลงนาของป้าประดู่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็สุกใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็พามาดูนะครับ การเข้าเม็ดของ ข้าวนะครับ ก็ เนี่ยดูรวงได้เลยนะครับรวงใสมากเลยเนี่ย
เมล็ดใสนะลุง
เมล็ดใสเลยครับ ไม่มีเป็นเชื้อราเลยนะครับ
รวงย้อยๆเลยทุกคน
เนี่ย รวงสวยๆเลย
สวยมาก
คอแบบคอเกือบหักครับ
ดูเขาโน้มรวงลงเนาะ
น้ำหนัก ใช่
ทุกคนดูโน้มรวง
ก็คือ พันธุ์ข้าวอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อายุน้อย 80-85 วันแล้วก็ใช้น้ำน้อยนะครับ ต้านทานโรค แล้วก็ ไม่ค่อยเป็นเชื้อรา อันนี้นะครับ คือเขาต้านทานโรคได้ดี
คือถามว่าทำได้ทุกฤดูกาลไหม
ทำได้ทุกๆฤดูครับ อยู่ที่ว่าเราบำรุงดูแลเท่านั้นเอง
ค่ะ
พยายามอย่าให้ออกในหน้าที่ร้อนจัด แต่ตอนนี้ผ่านแล้ว มีนากับเมษาเนี่ยเราผ่านแล้ว ถ้าทำไปก็ไปเข้าฤดูฝนแล้ว แปลงนี้นะครับ แน่น ๆ เลย
คือเราเห็นข้าวแล้วเราประทับใจนะลุง
ครับผม
ข้าวถือว่าสวยงามสุกเสมอทั้งแปลงเลยเนาะ
อันนี้คือสุกเสมอเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เรื่องแสงไฟข้างถนนนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ เนี่ยแสงไฟอยู่ข้างถนนเลย
ใช่
แต่ข้าวเราสุกเสมอกันหมดเลย ไม่มีตรงไหนที่ว่าจะเกี่ยวตะหลังเลย
เพราะแปลงนี้ใช้สินค้าของลุงตี
ครับผม
แล้วข้าวจะได้สวยๆแบบนี้นะคะทุกคน
ข้าวจะสุกพร้อมกันนะครับ ไม่มีการกระทบว่าแสงไฟกลางคืนนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเราสุกเสมอกันหมดเลย บางพื้นที่ข้างถนนต้องเว้นไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าข้าวไม่สุกได้แสงไฟเว่ลากลางคืน
ใช
เราต้องมีวิธีการบำรุงครับ
ใครอยากให้ข้าวสุกเสมอทั้งแปลงติดต่อสอบถามมาที่ลุงตีนะคะ
ใช่ ครับผม ครับผม
เบอร์โทร 0994199366 นะคะ แล้วก็ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในแปลงนาเยอะนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ ทุกปัญหาเรามีทางออกช่วยท่านได้นะคะ เหมือนแปลงนี้นะลุง เมื่อก่อนข้าวดีดเยอะมาก
ครับผม นี้ข้าวดีดเยอะ
ตอนนี้ข้าวดีดแทบจะไม่เห็นแล้วทุกคนคือเบาบางไปเยอะเลย
ครับ ก็คือเราตัดวงจรข้าวดีดได้เป็นบางส่วนนะครับ
ค่ะ
ข้าวอายุสั้นแล้วก็ การประหยัดการบำรุงดูแลอาจจะประหยัดได้รอบหนึ่งเลย
ประหยัดตังเราด้วยลุง
ใช่
เพราะว่าข้าวอายุสั้นยังไงก็ได้เก็บเกี่ยวเร็ว
ครับผม
ได้ตังเร็วนะคะทุกคน
ก็เนี่ยครับ ดูสวยๆเลยครับ แปลงนี้เราแบบให้ดูกันสวยๆเลย
ค่ะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไปนะคะ ว่าเราจะพาไปชมแปลงนาของใคร ค่ะ สวัสดีค่ะ